สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับกิตติมาสาวบ้านดอนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะเสียงไข้คล่องแน่ เสียงบ่แหบแล้วก็เสียงบ่ตัดขาด แหบเล็กน้อย แหบนิดหน่อย เสียงจะมาปกติแล้ว อาการก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ไข้ไม่หนาวแล้ว เลาะไปเลาะมากะไปเสี่ยงโควิดได้มานี่ ทีนี้ก็กักตัวเอง บ่ได้ไปใกล้ผู้ใด บ่ได้ไปเผยแพร่ให้ผู้ใด บ่ได้ไปเผยอันแพร่เชื้อให้ใคร ไม่อยู่กับใคร บ่ไปปะปนกับไผนะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ หยุดเชื้ออยู่บ้าน อย่าออกไปไหน อยู่บ้านนะ ก็เห็นแต่ลงท่งนี่ละ ก็เลยมาท่ง ข้าวงามในท่งนี่ นี่กำลังออกฮวง ออกฮวงออกมาน งามกว่าท่งนั้น มันเป็นนำเพิ่นใส่อันปุ๋ยที่เพิ่นอันโฆษณาบ่ อันนี้งาม แม่นบ่ คนละท่งบ่ โอ้ ท่งนี้แหละ ท่งเพิ่นโฆษณาปุ๋ยนี่ จักแม่นหยัง จักปุ๋ยไปสังเพิ่น เพิ่นไปหาโฆษณาใส่ปุ๋ยอัน ใส่สวนยางกับข้าวนาปังว่าซั่น นี่งามเติบอยู่ เขียวอีก เป็นหมากแล้ว ข้าวออกหมากแล้ว ออกรวงแล้วข้าว ออกรวงแล้วเด้ งามเติบเด้ เด้ต้นข้าว เป็นตาอันอุดมสมบูรณ์อยู่พุ้นเด้ ฮวงข้าวกัน กำลังมาน กำลังมา โอ้ เสียงกบเสียงเขียด สิค่ำแล้ว เสียงกบเสียงเขียดมาละ เอาแอะ เอาแอะ เอาแอะมาละ นกก็ โอ้ นกบินอยู่เทิง นกบิน นกอยู่เทิงต้นไม้ หลบหลีก บ่อยากไปใกล้คน คนมาแฮ่งมาหา แฮ่งมาถาม บ่ไปใกล้คนก็คนแฮ่งอยากรู้จัก อยากรู้ คนนี่ เฮาบ่สนใจ เขาอยากมาสนใจ อยากรู้ อยากรู้จัก อยากถาม บัดนี้ผัดแฮ่งกลุ่มเสี่ยง บ่อยากไปไส บ่อยากคุยกับไผนะ ก็เลยได้มาคุยกับ FC กับอันแฟนคลับนี่แหละ อยู่ในอันนี้ละ ในคลิปนี่ละ คุยส่วนตัวบ่ได้ เมื่อวานนี่อันฉลองวัดดอนทอย วันนี้อัน กำจักมันหยังเป็นหยังเนาะ บางคนตรวจพบก็มีเด้อนี่ฮะ เลิกงานบุญแล้วตรวจพบก็มี สิไปหาหมอก็มีบางคนว่าซั่น เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์จะไปหาหมอว่าตรวจพบเชื้อ ไปไสบ่ได้ กักตัวอยู่บ้าน ส่งคลิปมาให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ไปไสนะ บ่มีหมู่มีพวกอยู่เฮือน <laughs> ผัวก็ไปเฮ็ดเวียก ส่งคลิปมาให้เบิ่งแหน่พุ้นนะ เฮ็ดหยังไปไสล่ะ ก็เลยมาหาถ่ายคลิปส่งไปให้เบิ่ง คนกักตัวอยู่เฮือน คนกักตัวอยู่บ้าน ผู้ที่เคยไปอันถ่ายหั่นละ ถ่ายคลิปหั่นละ โอ้ย พุ้นละเด้ ข้อยโดนติดโควิดพุ้นละ ไปไสก็บ่ได้นะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันบ่มีหมู่คุยพุ้นละ ส่งคลิปมาให้เบิ่งแหน่พุ้นละ ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสก็ดี ส่งมาให้เบิ่งแหน่ พอมีหมู่คุย พอมีแนวเบิ่งนี่นะ เพิ่นว่าเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ กักตัวอยู่เฮือน บัดนี้ไปโรงพยาบาลอีกก็ซะสิบ่อยู่โรงพยาบาล บัดนี้ผู้ใดเป็นก็ส่งข้าวส่งน้ำกันมาหยัง เอายื่นไม้คานหั้นนะ คือเพิ่นเฮ็ดอันติ๊กต็อก เฮ็ดตลกนะ ยื่นไม้คาน เอาไม้คานยื่นให้กัน ยื้อเอา บ่ได้เอามือยื่นให้กันเลย เอาไม้คาน เอาห้อยใส่ไม้คานแล้วก็ยื่นให้กัน อันนี้ก็สิแบบนั้นล่ะ ใกล้กันบ่ได้ สวนหน้ากันก็บ่ได้ คุยกันก็บ่ได้ ใส่หน้ากาก ขนาดใส่หน้ากากเลยนะ มันยังติดอยู่ อสม. ซ้ำติดนะ <laughs> ไปหาอันปัวคนหลาย หารักษาคนหลาย ไปดูแลคนหลายเนาะ อสม. เป็นโควิด เอามาตรวจ โอ้ย ข้อยเป็น ติดเชื้อ ถ้าขีดหนึ่งบ่เป็น ถ้าสองขีดนี่เป็น แต่แอดมินไปตรวจนะ ขีดแรกนะมี ขีดที่สองนะมันจะเป็นเน่าๆ ขึ้นมา เพิ่นว่ามีเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงว่าซั่น เอ้า เลาะ มันอยู่ในอากาศบ่ หรืออยู่ในไส มันจั่งมานะ มันจั่งเป็น มันอยู่ในอากาศ หรือมันมาแต่ไส มันคือเป็นนะนะ กะเซินสิไปอันที่ชุมนุมชนคนหลายๆ เนาะ ผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็น โอ้ ขนาดบ่ได้เป็นอันความดัน ภูมิแพ้ เบาหวานได้ ขนาดบ่ได้เป็นหยังเด้ บ่มีหยังเลย โรคประจำตัวก็บ่มี ขนาดนี้ก็ยังเข้าเนาะ แสดงว่าเชื้ออันที่เพิ่นฉีดเข้านี่ มาสู้กับเชื้อที่มันลอยในอากาศนี่ มันเข้ามาหากันแล้ว บัดนี้มันมาต้านทานสู้กันกับเฮาบัดนี้ บัดนี้ร่างกายเพลียอ่อนแอโลด แล้วเป็นบ่แนวใด ขนาดอันผู้ที่ว่าอันอายุยังน้อยอยู่ก็ยังเป็น ว่าแข็งแรง มันเป็นนำภูมิแพ้ของแต่ละคนน่ะ จุดบกพร่องของแต่ละคนนี่ล่ะ บ่คือกันเนาะ ออกมาหายใจโล่งๆ อยู่นอกท่งก็สิอันนั้นอยู่บ่ ก็สิบ่ปลอดโปร่งแน่บ่ ไข้ก็หายแล้ว ปวดหัวก็หายแล้ว ตัวร้อนก็หายแล้ว เมื่อวานตรวจไข้ก่อนเข้างานเนาะ งานบุญนะ ผู้ใดไปก็ตรวจไข้ ตรวจไข้ 36.8 แล้วนะ ปกติแล้วนะ ผ่านได้นะ เครื่องมันสิบอกว่าปกติ มันบอก พอดีไข้ก็บ่ไข้ ไอก็บ่ไอ จามก็บ่จาม ก็แสดงว่าบ่ร้ายแรง ไม่รุนแรงนะ กินน้ำต้มใส่รางจืดกับน้ำยานางแดง กับกินยาพารา แล้วก็กินยาแก้อักเสบ มันก็ดีขึ้น ถ้ากินข้าวได้รสจืด ถ้าปากบ่รู้รสนี่ก็คือกินข้าวบ่ได้ ปากไม่รู้รส จมูกไม่ได้กลิ่น กินไม่ได้ นอนไม่หลับนี่มันก็เสีย ไตเสียเลย ตับเสีย ไตเสีย ตับเสีย เพราะว่าถ้านอนดึกนี่จะทำให้ตับเสียแล้วก็ไตเสียนะ ผู้ใดกินเหล้านี่ก็ตับเสีย ผู้ใดนอนดึกนี่ไตเสีย เพราะว่าทำงาน ทำงานตลอดเด้ บ่ได้พักผ่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คนพักผ่อนนี่ประมาณ 4 ทุ่มเนาะ 22 นาฬิกา 4 ทุ่ม ถึงตี 2 นี่ ร่างกายจะพักผ่อน มันจะซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนของร่างกาย ถ้าผู้ใดกินเหล้าแล้วก็บ่ได้นอนพักผ่อนนี่ ส่วนต่างๆ ของร่างกายนี่จะสูญเสียแล้วก็สึกหรอ คนเราเนี่ยมีชิ้นเดียวทุกชนิด ทุกอย่างในร่างกายมีหนึ่งชิ้น ไม่มีอะไหล่เหมือนรถยนต์ แต่รถยนต์นี่มีอะไหล่ แต่ร่างกายคนเราไม่มีอะไหล่ ฉะนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขนาดแอดมินบ่ได้เป็นอันความดันเบาหวาน บ่ได้เป็นภูมิแพ้ บ่ได้เป็นหยัง ก็ยังอันมีอาการติด เสี่ยงต่อติดโควิดนะ เสี่ยง อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ ไปนำหมู่อันพวก มีที่ไปนำกันน่ะ ก็บ่ได้ไปคลุกคลีหลายเลย ไปคลุกคลีนำกันก็มื้อที่สิเป็นหั่น บ่ได้ไปนำกัน พอดีกลับมาแต่หม่องอันไปทำงานนั่นก็เป็นพู้นนะ อันนี้ก็บ่ได้ไปนำ พักอยู่บ้าน บัดนี้มาตรวจเพราะว่า มีอยู่ขีดครึ่ง ขีดหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง ขีดที่สองมันจะเป็นเน่าๆ มันบ่ชัดนะ แต่ขีดแรกน่ะชัด ขีดหนึ่งไม่เป็นนะ แต่สองขีดนี่จะเป็น อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ แต่หากก็ดีแล้วล่ะ โอเค เซาทุกอย่างละ สุขภาพใจ สุขภาพจิต อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรจะเป็นก็ให้มันเป็น สิ่งที่แน่นอนก็คือไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอนที่สุด แต่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ความไม่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐ ความสมบูรณ์และมีความสุขที่สุดของชีวิตคือ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ชีวิตที่สมบูรณ์คือชีวิตไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอ พอไปหาหมอก็ต้องจ่ายเงิน ถ้าเราไม่ทำงานไม่ได้ เราก็ไม่มีรายได้ ฉะนั้นเราก็ต้องให้มีสุขภาพดีแข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ถ้าสุขภาพดีนี่อะไรก็ดีหมด เดี๋ยวอะไรก็มา ถ้าสุขภาพดี ถ้าสุขภาพไม่ดีนี่ มีเงินก็ต้องรักษา ก็ต้องเสียตังค์จ้างคนดูแล ก็ต้องใช้จ่ายไปหาหมอ แต่ถ้าสุขภาพดีนี่ เราก็เป็นกำไรของชีวิต ชีวิตก็ดีดี ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัวก็โอเคละ สวยงาม สวยงามเหมือนต้นข้าวนี่แหละ ต้นข้าวเขียวชอุ่มสวยงาม ชีวิตคนเราก็เหมือนต้นข้าวที่เขียวงาม งอกงาม แล้วก็ออกดอกออกผล มีลูกออกมา มีเม็ดเดียวหนึ่งได้เป็น 200 เม็ดบ่ ฮวงหนึ่ง ฮวงหนึ่งฮอดบ่ 200 เม็ด บ่ได้นับเบิ่งนะ ข้าวแต่ละฮวงนะ หว่านลงเม็ดเดียวเนาะ กอเดียว พอเป็นข้าวผัดเป็นฮวงออกหลาย ขยายออกไป ความดีก็เหมือนกัน ถ้าเราทำความดีเราก็ได้บุญกุศล ผลบุญติดตัวเราไป เวลาเราตาย ส่วนบุญส่วนกุศลของเราก็จะได้ตามมา ทำความดีก็ได้ดี ทำบุญกุศลก็ได้บุญกุศล ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน อยู่ดีสบาย โชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะคะ ถึงแอดมินบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันช่วงนี้ก็ขอได้ยินเสียงก็พอนะคะ ถ้าโดนไปโดนไป ถ้าสุขภาพดีก็โอเคนะคะ ถ้าสุขภาพบ่ดีก็บ่ได้ยินก็โอเคก็ไปค่ะ ไปอยู่บ่อน <laughs> เมืองเก่าแหละ ไปอยู่ที่เก่านะ เมืองเก่า มีผู้หนึ่งถามกันเนาะ อันเจ้าอยู่กับไผ อยู่ผู้เดียวลาวว่า ลูกหั้นแต่งงานเบิดแล้วลาวว่า สามีเจ้าเด้ซะ ว่า ลาวไปอันขายถ่านว่าซั่น เอ้า ลาวไปขายถ่านอยู่ไส <laughs> ผู้นี้เขาบ่จักเนาะ โอ้ย ลาวไปขายถ่านตั้งหลายปีแล้ว <laughs> บ่เข้าใจว่าคำว่าขายถ่านนะ โอ้ย ลาวไปขายถ่านตั้งว่า 20 ปีแล้วล่ะ บัดนี้ก็ <laughs> คำว่าขายถ่านเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือความแน่นอนเนี่ย อันนี้ค่ะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีในโลกนี้ว่า สวยรวยเก่ง ตำแหน่งสูงแค่ใดกะ พอถึง 60 ปีกะ เป็นราษฎรเหมือนกัน เป็นคนแก่คนหนึ่ง เมื่ออายุ 60 ปีก็ได้เบี้ยคนสูงอายุเหมือนกัน หัวโขนที่อยู่กะถอดออก เป็นคนแก่ที่มีอายุ 60 ปีเท่ากัน แม้คุณจะสูงส่งแค่ไหน เมื่อคุณอายุ 60 แล้วคุณก็ไม่มีหัวโขนแล้ว คุณก็เป็นคนสูงอายุคนหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นให้ทำความดีเอาไว้ เมื่อเราเสียชีวิตไปเราก็จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ที่เราได้สั่งบุญสั่งกุศล ทำบุญทำกุศลเอาไว้ คิดดีได้ดี ทำดีได้ดี พูดดีได้ดี ฉะนั้นก็ให้เฮาฮักแพงกัน ฮักแพงแบ่งปันซึ่งกันและกัน อยู่กันไม่ถึง 100 แล้วค่ะ ถ้าใครอยู่ถึง 100 นี่ก็โอเคแล้ว สวรรค์บันดาลแล้ว บางคนอยู่ไม่ถึง 100 อยู่แค่ บางคนเกิดมาก็ไม่ถึง 20 30 50 60 แล้วแต่คน ฉะนั้นก็ให้เฮานี่ทำความดีเอาไว้ ทำความดีให้ตัวเอง ทำบุญให้ตัวเอง เพราะว่าข้าวนี่ เฮากินเฮาก็อิ่มนะ แต่ทำบุญนี่ ต้องทำเอง ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นทำแทนบ่ได้ เพราะว่าข้าวคนกินก็ยังอิ่ม เฮากินแทนคนอื่นบ่ได้ ทำบุญเฮาก็ทำเอง บ่ต้องให้คนอื่นทำแทน บุญกุศลที่เราทำนี่ เราทำเอง เรารับเอง เราไม่ต้องให้คนอื่นทำแทน ถ้าทำแทนนี่มันสิบ่ได้ เพราะว่าบุญกุศลแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน บางคนผัดมือถือสากปากถือศีล ทำบุญอยู่ออกมาผัดจักเว้าหยังนะ บางคนผัดอยู่บ้านอยู่ผัดบ่ได้เว้าหยังให้ไผ อันทำบุญด้วยจิตใจ ทำบุญด้วยการแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่น โอ้ย เสียงกบเสียงเขียด เอาแอะ เอาแอะ ออกมาแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว จะค่ำแล้ว เอาแอะ เอาแอะ มาแล้ว อันนี้คือถ้าเป็นหยังมาก็คือ ไม่ยึดติดกับหยัง เพราะว่าเดินสายกลาง เพราะว่าฝึกไว้แล้วว่าเดินสายกลาง ไม่กังวล ไม่ตื่นเต้น ไม่เป็นทุกข์ เดินสายกลาง เพราะว่าคนเฮาเกิดมาก็ตายเบิดทุกคนเนาะ ฉะนั้นก็บ่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ เดินสายกลาง ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเยอะให้มากกับชีวิต อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กัน เกิดแก่เจ็บตายเป็นของมาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนในโลกนะ แต่ความตายแน่นอนที่สุด ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายแน่นอนที่สุด ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ไม่มีใครอยู่เหนือใคร ตายหมดทุกคน ตอนอยู่ก็มีรถมีเรือ เฮือนหลังบางใหญ่นะ มีครบทุกอย่าง เวลาตายไปก็ได้แต่ไม้สี่เหลี่ยม ประมาณเมตร ผู้ใดสูง 2 เมตรก็ยาว 2 เมตรนะ ความกว้างก็ประมาณ 70-80 เซนเนี่ย ประมาณนี้แหละ ได้แค่นั้นแหละ แต่ความดีกับความชั่วนี่ติดตัวไป เราจะให้คนจารึกถึงเราว่า โอ้ย ดีเด้ คึดฮอดเด้ หรือว่าจะให้คนเว้าว่า โอ้ย ไปโลด บ่ต้องอยู่นะ จะให้คนเว้ากับเฮาคำใดก่อนที่เฮาสิเข้าโลง ก่อนเฮาสิเสียชีวิตนะ อันนี้คือ อันนี้คิดหลายคิดเยอะเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นโควิดเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดบ่หายมันก็เสียชีวิตแล้ว มันเพราะว่าเพิ่นฉีดยาเชื้อโรคเข้าร่างกายคนแล้ว บัดนี้ถ้าโรคภัยมาเจอกัน ปะทะกัน อันนี้คือเพิ่นเว้าว่าเสียชีวิตเลย เพราะว่าฉีดยาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ทีนี้พอเชื้อโรคมามันก็จะสู้กัน ถ้าผู้ใดภูมิอ่อนแอนี่ สู้กันมันก็บกพร่อง มันก็ล้มเหลวไป บางคนก็หัวใจล้มเหลว บางคนก็ไตวาย บางคนก็ มีผู้หนึ่งเพิ่นเสียชีวิตหั่น หัวใจล้มเหลวฉับพลันว่าซั่น ฉีดเข็มที่ 3 ฉะนั้นก็เลยแบบ แนวใดก็ได้นะ บ่ได้ยึดติด แล้วก็บ่ได้เยอะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด คือเฮานอนคืนนี้ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง แต่มื้อนี้ทำดีที่สุด ทำให้ดีและมีประโยชน์ที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และวินาทีนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่ายามมื้อแลงมื้ออื่นเฮาหั้นยังบ่ฮู้ว่า เฮานอนหลับไปแล้วเฮาสิตื่นขึ้นมาหรือบ่หั้นนะ เฮาต้องทำดีเอาไว้ก่อน ทั้งทางกายและทางวาจา อันนี้คือฟังเพิ่น ฟังพระ ฟังพระเพิ่นเทศน์ เพิ่นเตือนจิตใจไว้ ก็เลยทำตามแบบเพิ่น เพื่อว่าจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ถ้ามีชีวิตอยู่ก็อยู่แบบสายกลาง โดยไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องตื่นเต้น ถ้ามีก็ไม่ต้องตื่นเต้น แต่ถ้าทุกข์ยากก็ไม่ต้องลำเค็ญ พยายามเดินสายกลางให้ได้ เราก็จะเป็นสุข โอ๊ย เป็นหยังคือฟ้าวไปแท้ ค่ำละ มาปล่อยความเครียดใส่ต้นข้าว ต้นข้าวก็อย่าเครียดนำเด้อ ออกฮวงออกผลหลายๆ เด้อต้นข้าว ให้ได้หมากได้ผลหลายๆ ข้าว ดูดิ เกี่ยวข้าวนาปังแล้วกะเฮ็ดนาปีแหละบัดนี้ นาปีแล้วก็นาปัง นาปังแล้วนาปี คือว่ากระดูกสันหลังของชาติทำนา นาปี นาปัง นาปัง นาปี ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า